Tul-Connor vlog คลิปนี้มาเที่ยวสงกรานต์ที่ศรีสะเกษนะครับ ติดตาม vlog Tul-Connor ที่ศรีสะเกษนะครับ วันสงกรานต์ ศรีสะเกษครับ เดี๋ยวไปเดินตลาดเช้ากัน แต่เรามาถึงตอนสายแล้วนะครับ เส้นนี้เป็นถนนกลางเมือง ถนนขุขันธ์เส้นหลักของศรีสะเกษเลย เส้นเศรษฐกิจซื้อของก่อน อาการคนอยากกินกาแฟครับ
ความสุขก็จะมีเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น อันนี้เรียกว่าปัญญาภาษาพระเรียกว่าวิปัสสนา ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้
ตุลและพี่เนอร์จะไปนมัสการขอพรองค์หลวงพ่อโตครับพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองศรีสะเกษ
อย่างนี้ก็ไม่มี ฉะนั้นการที่ท่านพาลูกพาหลานมาท่านใดว่างๆพรุ่งนี้ไม่มี กิจธุระขัดขังก็มาร่วมงานประจำปีหลวงพ่อโตก็เรียกนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าใจเรามันจะไปสัมผัส จะเกิดเป็นปีติตอนไหนเป็นสุขตอนไหนเราก็ไม่มั่นใจมาถึงท่านใจบุญท่านจึงมาถึงวัด ถ้าใจไม่บุญก็ไม่มาถึงวัดหรอกบางคนมาถึงวัดก็ไม่แวะวัดเพราะว่าใจยังไม่เป็นบุญ ใจยัง